เฮ้ยจ้าอ้าวปัดไม่โดน
เฮ้ยอะไรอ่ะ อะอะไรแดงๆอ่ะ
เป็นถ้ามันดึงมึงปุ๊บมึงอันติเลยนะ รวบเลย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 สวย
โอ้
มีข้างหลังข้างหลังมีไมล่า ฮิวอยู่ฮิวอยู่เพื่อนฮิวอยู่ฮิวอยู่
เหี้ย อะไรหนาวเนี่ยไอ้สัสโอเค
โอ้สวยว่ะ กูมีอันติอยู่
เฟยไปกดดันไปกดดันเดินมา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 
ไปไฟ ไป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 มีอันติอยู่
มึงเอาอีดันอย่าให้มันเข้านะ ถ้ามันจะวิ่งฝ่ามึงอะไม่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 ไกลไกลเกิน
ไอ้เหี้ยไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไอ้สัส
เลย โอ้โหไอ้เหี้ยจะ กูสลีปไม่ได้
โอ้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 พัตตา
เป็นน้ำมันเออ ไม่ต้องกลัวเฟรมไม่ต้องกลัวดันเข้าไป แต่แต่ไม่ได้หมายความว่ามึงจะทำอะไรก็ได้นะ เตือนไว้ก่อนนะ
อุ้ย
ทุกอย่างมีขอบเขตนะ
อ้าวแล้วแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
แล้วแทงกูไปไหน
เดิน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 หน้าทีขวาทีเฮีย
กูเลื่อนเอา
ไอ้ไม่ไม่กูไม่มีวับไป
มีผักไหม ไม่
หลังมาหลังมา
เอสเมื่อไหร่มันจะตายวะ
นั่นสิยิงไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ย มันเล่นเป็นเดดเดดเดดไลท์เลย แน่แน
แน่
่
ไอ้เหี้ยนี่
กูโดนลบได้
เห็นเห็นแม็กคีไหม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 
เกือบนะมึงอะเกือบได้
เฮ้ย เอือ
อุ้ย
เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเปรี้ยว
กำลังจะบอกว่าไม่สนใจไอ้เหี้ยแต่มันแรง
แรงกว่ากูนี่แหละ
กูก็เหมือนที่กูบอกอะปาล์มอะไรไม่ดีก็ไม่ต้องพูด
ลูกโอ้ยเฮีย
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มกระบาลเลยโบช่วยด้วย
กูว่ากูต้องรีเกมว่ะเออแป๊บนึง
พักอยู่
ไอ้เฟรไอ้เฮีย
โอเคมีความอยู่ ไม่ไกลไง
เฮ้ยโบโบมังกร ไอ้
เฮ้ยซับตายหมด
เกนจียังอยู่เกนจียังอยู่เกนจีเกนจี อะไรวะโอเคเข้าใจ
เฮ้ย
เออ
เออ
เหี้ยมันเกี่ยวเกิน
ที่เขาเขาคิดจะทำที่อะไรก็ทำเนาะ
มันได้มันได้แค่มดปลวกไอ้เหี้ยเนี่ย
ใช้ไฟท้ายเลยมึงอะ
มันน่าจะไอ้นี่โอ๊ย
โอ๊ย
เอส
เอาวิดีโอละ
เอาเลยใช่ไหม
เอส หนึ่งสอง
เออ
วิดีโอครึ่ง
อ่ะ
อืมเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ตาเลียโอ้ไม่ไม่ไม่ตาเลียครึ่งตาเลียจะตาย
ตายละ
อ่ะ อ่ะ กูก็ใจเย็นนะไปรอทำไมก็ไม่รู้
นี่ไงไอ้สัตว์คาบ้านไปดิเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยบ๊อบ
คนอื่นเยอะแยะอะไรวะ
อืม
อ่ะให้เขาไม่ต้องเข้าอ่ะการเดินหน้าขึ้นอีกยังไงก็ไม่ทันปะ
มึงมึงบอกมาดีๆนะ มึงบอกไอ้ดีๆนะ
เนี่ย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 ตรงนี้ทางมาลายทางมาลาย
ทำไมต้องบูบี้เพื่อนเอาตาย
อุ้ย นี่ทางม้าลายไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เป็นดันเป็นดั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 นเออ
ดี
เอ้ยมันมีทุบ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 
โอเคโอเค
มันมีทุบ
เด็กชายไอ้ เด็กชายไอ้
หิวไม่ทัน
เด็กชายเฟรน
เหี้ยจังมันร้อย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยระวังในห้องในห้องมีโซเยอร์
ไปละ อยู่ข้างบนอยู่ให้เลยก็ได้เอส
อ้าว
รวมแล้วตี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ
สวยสวย
เราไม่ถึงคนรู้
อ่า
อะไร
ไอ้นี่จีไม่เอาทรงเลย ไอฮาร์ดอยู่ไก่เฟนไอฮาร์ดอยู่ไก่เฟน
โอ้โห
อุ้ยคอยใจมึงทำด้วยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เหี้ยมึงโหดแบบไหนเนี่ย
เอาไว้ขิดเกิน